The revived flight will arrive in 1 minute.
เอ้ยลงอย่างนี้ไม่ดีนะ
Shield turret deployed.
Enemy vehicle is nearly half
เอ้ยอุ้ยอุ้ยได้สองเลยอ่ะ
Watch out. K9 unit incoming.
Enemy eliminated.
อะไรวะ จะช่วยเพื่อนฆ่าเฉยเลย
อุ้ย
ซ้ายซ้าย
เอ้ยช่วยหน่อย
บนเขาบนเขา
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บอยู่
ยังไม่ได้เก็บชมพู
Trap deployed. Get the dog tag.
ต้อง ใส่นะเดี๋ยวกูดักมันตรงนี้มันต้องมาเก็บเพื่อน
แล้ว
Dog tags have been scanned successfully.
ไหวไหมเพื่อน
Teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
เดี๋ยวกูอ้อม อยู่ข้างบน
Got you.
เจ็บหนัก
Supply box here.
ลองเส้นลองแม่ลองเส้น
โอ้ทำไมแพ้
Get the dog tags and help them return to the battle.
เยี่ยมขับรถมาชน
The airdrop is coming.
On the revived flight. Dog tag.
ไม่อยู่เป็นตี้เลยมาเป็นตี้เลยเพื่อนมาแล้ว
Airdrop incoming.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเครื่องบินออกมานะ
Airdrop has been delivered.
เราชนะเยอะนะเจอทีมจริง
Trap deployed.
เอาเพื่อน
Trap deployed.
เยอะไม่ได้เอาเพื่อนหรอกเพื่อนเยอะ
อุ้ยอุ้ยมีบินมีบิน
Engaging zombies.
ไม่ใช่พี่หมันหลบมันอย่างนี้มันยิงได้มีเครื่องบินมาอีกว่าเลยสล็อต
Trap deployed.
ตัวนะ ตัวตรงเครื่องบินเนี่ย
อืมไอแมนใช้ปืนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้เหมือน
The revived flight will arrive in 1 minute.
M4 จะดีกว่า M3 M13 อยู่นะ อุ้ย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 
รถตีนเต็มเลย
โอ้ยโคตรเอา
Supply box here. Engaging the enemies.
ตีนเต็มเลยว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย
เข้าไปใกล้มันใช้ลูกซอง
Enemy eliminated.
โหทำไมลั่นได้นานจังวะ
เยี่ยม เพื่อนมีอีกนะ
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตายแล้ว
The dog tags and help them return. Get the dog tag.
เก็บเก็บชุบชุบชุบ
ตายแล้ว
ชุบเกิดพร้อมกันโอเ
Dog tags have been scanned successfully.
เพื่อนใหม่
ค
เฮ้ยกล่อง เขาสีเจ
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
กล่องเขาสี ส้มเมื่อกี้
เหรอ
เออ
เออ
The safe zone is collapsing. Your teammate is on the revived flight.
ไอตัวที่อยู่ฝั่งนู้นไปหมดแล้วเหรอวะเอานี่ไง
เฮ้ยอย่ายิงเครื่องบินทิ้งนะ
นี่บอทอันนี้บอท
ยิงเครื่องบินทิ้งนะครับเอ้ยอยาก
ชมพูไอ้เหี้ย ที่อื่นจริง
ไปเอากล่อง
อันไหนกล่องจิตวะ
ของส้มๆอ่ะตรงนั้นแหละ <laughs> ละเล่น อยู่ข้างหลัง เออไม่ได้มันด้วยเลย
ไอ้เหี้ย เพื่อนยังมีตัวว่ะ
The airdrop is coming.
เฮ้ยอยากได้ ชมพูหมดแล้วเหรอ
เอ้ยมันยิงอยู่บนเขาเพื่อนระวัง
Supply box here.
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน มันยังไม่ถึง
Engaging the enemies.
โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ ไอ้ตอนเล่นดิ
เอิน
เล่นดิ
Supply box here.
ไหนหลังเข้าไหน อุ้ยขวาขวายิงกูโอ้โหเหี้ยเจ็บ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 
Close in! Enemy vehicle is nearly done for.
ไอ้สล็อต กูแม่งเสือกไม่เอาตะไนออกมาจากกล่องเมื่อกี้ พี่มันระวัง ที่ตรงนี้ไม่ได้แล้วว่ะเครื่องบินยังอยู่ไหมกูไปเอาให้ไหม